ก็สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับยังอยู่ใน Hardware Config นะครับ step 1แต่เป็น part 2ครับ ผมจะมาสอนเรื่องการสร้าง rack นะครับ เพื่อขยายโมดูลนะครับ ขยายพวก I/O นะครับ สมมุติว่า ใน rack แรกนะครับ ก็คือ rack 0ที่เราสร้างไว้ในคราวที่แล้วอ่ะ มันเต็มนะครับเราใส่การ์ดไปเต็มแล้วมันขยายไม่ได้แล้ว ใน Siemens ก็จะ สามารถขยาย I/O ได้นะครับ โดยการสร้าง rack เพิ่มนะครับ ลักษณะของ ระบบที่ผมเอามาให้ดูจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่า ใน งานของเรานะครับ มันมี หลายๆใน drawing เขาเขียนไว้ มีหลายๆ rack อย่างเงี้ย นะครับ นี่ CPU นะครับ แล้วก็นี่เป็น interface module ที่เขาขยายเพิ่มออกมานะครับ <coughs> เป็น 3 4 5 อย่างเงี้ย ไปดูกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเขาขยายกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้คือฮาร์ดแวร์ที่เรา ทำไว้ใน step 1 part 1นะครับ จะเห็นว่าเรามีแค่ rack เดียวนะครับก็คือ rack 0เนี่ย ในช่องนี้นะครับ มันจะใส่ได้1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 การ์ดนะครับ ต่อ1 rack นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราไอเนี้ยมันเต็มแล้วนะครับ หรือว่าเรามีระบบอื่นที่มันแยกออกไปนะครับ แต่ใช้ CPU ตัวเดียวนะครับ โดยใช้เป็น Remote I/O แทน เนี่ย สมมุติว่าเรามี station หลักนะครับ เป็น A นะสมมุติ แล้วก็ เป็น station รองนะครับ เป็น B นะครับ แต่ว่าเราไม่อยากให้เอา พวก สายไฟ เข้ามาใช้ในเข้ามายุ่งกับ station หลักนะครับ เราต้องการให้แยกระบบออกไปอะไรอย่างลักษณะอย่างนี้ครับ เราก็สามารถสร้าง rack ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เป็น Remote I/O นะครับ แล้วก็ดึงผ่าน Profibus หรือ Profinet เข้ามาได้นะครับ เพียงเส้นเดียวนะครับ ไม่ต้องเอาสายระยงระยางเข้ามา โอเคนะครับ ในการสร้าง Remote I/O เพิ่มนะครับ เราจะ ทำง่ายๆนะครับใน Siemens เราสมมุติว่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะให้ผ่านทาง Profibus นะครับ ผมก็ มาเลือกตัวโมดูล interface ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไปเอา PLC เนี่ย ตัว CPU เนี่ยไป อ่านค่าจาก I/O แต่ละตัว ใน rack นั้นไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องผ่านตัว ที่เป็นตัวรวมข้อมูลเข้ามาก่อนนะครับ ก็คือพวก interface module นะครับ ใน Siemens ผมจะเลือกใช้นะครับ ET 200M นะครับ สมมุติว่าผมใช้โมดูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในตัวนี้มันก็จะบอกว่า ตัวมันเองอ่ะมันสามารถ ใช้กับ พวกการ์ดรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีมันก็จะมีขึ้นให้นะเราคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เราก็จะดูว่า ตัวไหนที่ใช้กับมันได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ เราก็ไปดูในแบบไฟฟ้าที่เขาออกแบบไว้ให้แล้วนะครับ หรือว่าไปดูที่หน้างานนะครับ ว่าเขาใช้โมดูลอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะใช้ M153 โมดูลนี้นะครับ ให้คลิกที่บัตรที่เราต้องการใช้นะครับ อันนี้คือผมใช้ผ่าน Profibus นะ Profibus นะครับ แล้วผมเลือก ET 200M เนาะ ET 200M แล้วก็เป็นโมดูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ผมคลิกที่ Profibus นะครับ แล้วก็ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็โปรแกรมก็จะสร้าง พวก address มาให้นะครับ เพราะว่า มันจะต้องมี address ที่หัวของ IM Interface Module เนี่ย ขึ้นมานะครับ ว่าไอตัว CPU มันจะได้รู้ว่ามันติดต่อกับ station ไหนนะครับ ผมก็สร้างเป็น 3 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ baud rate นะครับ อยู่ที่ 1.5 คือเท่ากับตัว ของ CPU นะครับ address ก็ต้องไม่ตรงกับ CPU นะครับ CPU เป็น 2 อันนี้ก็เป็น 3 นะครับแล้วก็โอเคครับไปครับ จะเห็นว่าเขาจะสร้าง rack ขึ้นมาให้นะครับ ก็จะสร้าง rack ขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถเพิ่ม I/O เข้าไปได้นะครับ ตามที่ ระบบกำหนดนะ สมมติผมเพิ่มไปสักตัวนะครับ สักตัวหนึ่ง เพิ่ม DI นะครับ DI 3นี่ผมเพิ่มรุ่นนี้นะ ผมลากเข้ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ เราอาจจะ ตัวนี้ก็จบที่เท่าไหร่จบที่100นะครับ ตัวนี้เราอาจจะ เป็น200ก็ได้นะครับ เพื่อแยก station ออกไปนะครับ นะครับลองใส่ให้เต็มๆดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ อันนี้ผมใช้การ์ดที่ผมทำใช้อยู่ประจำนะครับ32 32 32คูณ24นะครับ ลากมาใส่นะครับ200นะครับ แยกเป็น station ออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ save นะครับ save compile นะครับเช็ค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ การขยาย I/O ของ Siemens นะครับ แล้วก็คลิกดูได้นะครับ มันจะบอกนะครับว่าเป็น address ที่ 3 นะครับ แต่ถ้าเราเอาผ่าน Profinet นะครับ เราก็ไปที่ Profinet นะครับ ตัวนี้นะครับ Profinet นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ Profinet นะครับ ถ้าเป็น Profibus ก็ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Profinet มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับ มีเป็นไดนะครับ SINAMICS นะครับ สมมติว่าเราใช้ SINAMICS นะเราก็ดึงนี้เข้าไปได้นะครับ นะครับพวกไดพวกอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น เพื่อติดต่อกับไดนะครับ พวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับ พวก I/O นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะสร้าง rack เพิ่มตรงนี้นะครับกับ Profinet เราก็มาเลือก ตัว Interface Module ได้ ก่อนนะครับว่า เราใช้อะไรนะครับ สมมติใช้ตัวนี้เนาะแล้วก็ double click เข้าไปนะครับ อย่างว่าขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น IP address มันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเราเลือกตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ IO ในนี้นะครับ มาใส่ ผมก็ใช้ตัวเดิมนะสมมตินะ เลือกเรื่องที่4นะครับ มันจะเริ่มที่4เสมอนะครับ อันนี้เราจะ250ก็ได้นะครับ ชิวๆนะไม่มีอะไร ง่ายๆนะครับ 250ตอนนี้ดูนะครับ ไปใส่ แค่นี้เองครับ เราก็ขยายโมดูลได้นะครับ แล้วก็ ในระบบนี้ของเราก็จะมี CPU นะครับ CPU ก็จะมีการ์ดดังนี้นะครับ แล้วก็ Remote I/O นะครับไป station 1แล้วก็เป็น Remote I/O ผ่าน Profibus นะครับไป station 1แล้วก็ เป็น Profinet ไป station 1แล้วก็มี Inverter ด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ save ปึ๊บ โอเคนะครับ ที่เหลือก็เราจะเพิ่มไปก็ลองสร้างดูครับอ่านคู่มือของ ตัว CPU ด้วยนะครับว่าขยายได้เท่าไหร่นะครับ พวก Remote I/O นะครับ เขาจะมีบอกไว้ในคู่มือเวลาเราซื้อมานะครับ หรือเรา search ที่ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เขาจะมีบอกให้ นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบนะครับ เป็นเรื่อง Hardware Config นะครับ ในคลิป step 2 part 2คลิปต่อไปนะครับผมจะเริ่มการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยจะใช้หน้านี้นะครับ แล้วก็ผมจะโหลดเข้าไปในฮาร์ดแวร์จริงๆให้ดูนะครับแล้วก็ ลอง run โปรแกรมให้ดูนะครับ ผมจะ เปิดไว้นิดนึงนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับ นี่เรากลับมาหน้าหลักเนี่ยนะครับ เราคลิกที่บล็อกนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันนะครับ อย่างเงี้ย เราก็ตั้ง FC1 นะครับเป็นชื่อมันแล้วก็พวก symbolic ต่างๆนะครับ ถ้าเราใส่ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมา สอน ให้ดูนะครับทำให้ดูว่าสร้างยังไงนะครับพวก ฟังก์ชันบล็อกต่างๆนะที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ